ดูค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดูยายต้อยพามาเบิ่งกล้วยอันเครือใหญ่ต้มใหญ่สองเครือเพื่อนๆเบิ่งดู เพื่อนยายต้อยก็มี งามอยู่บ่ค่ะเพื่อนๆงามอยู่บ่ดอกไม้นี่ เชิญชมก็มีค่ะ เชิญชมก็มีค่ะเพื่อนๆ ให้อัน นาเหือนและทางนาเหือนยายต้อยค่ะล่ะค่ะเพราะบ้านติดกันค่ะ ขยัน <laughs> อัน พี่นางก็ขยันขยัน ผักหวานบ้านยายต้อยก็มีเด้อค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านเด้อผักหวานเด้อบ้านเด้อจ้ะ ดูค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดูยายต้อยพามาเบิ่งกล้วยอันเครือใหญ่ ต้มใหญ่สองเครือเพื่อนๆเบิ่งดู เพื่อนยายต้อยก็มี ยายต้อยก็พามาเบิ่งอันบรรยากาศอัน รอบๆเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันเฮือนยายต้อยค่ะ มันหกเนาะผีเพิ่นผ้าฟืนนะนะก็ไม่ได้สกปรกไปเดี๋ยวมันอัน อันนั้นเนาะเศษฟืนก็ตัวคนนั้นเรามาหาอันนั้นอยู่ผีอันที่เศษน้อยๆ นี่เอา ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกไม้สวยๆจ้า คือแล้ว คือแล้วมีตกดอกฝนมื้อนี้ค่ะแต่ว่าหน้าเฮือนนั้นของยายต้อยก็ยังมีน้ำมันขังเชอะแชะอยู่ค่ะมีน้ำขัง งามอยู่บ่ค่ะเพื่อนๆงามอยู่บ่ดอกไม้นี่ เชิญชมก็มีค่ะ เชิญชมก็มีค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยยางมาแต่นส่งน้องคิรินกับมากับพอดีมาไปเอาพี่สะใภ้กับมา กวาดอันอยู่หน้าเฮือนนั่น ผักหวานบ้านยายต้อยก็มีเด้อค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านเด้อผักหวานเด้อบ้านเด้อจ้ะ ยายต้อยก็พามาเบิ่งอันบรรยากาศอัน รอบๆเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันเฮือนยายต้อยค่ะ ยายต้อยก็พามาเบิ่งอันบรรยากาศอัน รอบๆเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันเฮือนยายต้อยค่ะ <laughs> โอ้ยยางมาแต่นส่งน้องคิรินกับมากับพอดีมาไปเอาพี่สะใภ้กับมา กวาดอันอยู่หน้าเฮือนนั่น ดูค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดูยายต้อยพามาเบิ่งกล้วยอันเครือใหญ่ ต้มใหญ่สองเครือเพื่อนๆเบิ่งดู เพื่อนยายต้อยก็มี นี่ก็จะเป็น อะไร เมืองจีนเหมือนจะบอกคะหรือหรือหรือว่าเจดีย์เจ็ดสันหรือเป็นอย่างเนาะยายต้อยก็ลืมแล้วเนาะค่ะ มันหกเนาะผีเพิ่นผ้าฟืนนะนะก็ไม่ได้สกปรกไปเดี๋ยวมันอัน อันนั้นเนาะเศษฟืนก็ตัวคนนั้นเรามาหาอันนั้นอยู่ผีอันที่เศษน้อยๆนี่เอา ดอกไม้สวยๆจ้า <laughs> โอ้ยยางมาแต่นส่งน้องคิรินกับมากับพอดีมาเอาพี่สะใภ้กับมา กวาดอันอยู่หน้าเฮือนนั่น คือละ คือละมีตกดอกฝนมื้อนี้ค่ะแต่ว่าหน้าเฮือนนั้นของยายต้อยก็ยังมีน้ำมันขังเชอะแชะอยู่ค่ะมีน้ำขัง แล้วน้องเพิ่นอันเอาอันรถ ผักหวานบ้านยายต้อยก็มีเด้อค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านเด้อผักหวานเด้อบ้านเด้อจ้ะมาเอาไปแกงเด้อทมแต่ยอดค่ะเอาอยู่นี่ก็มีหลงมีดอกไม้สวยๆ <laughs> โอ้ยยางมาแต่นส่งน้องคิรินกับมากับพอดีมาเอาพี่สะใภ้กับมา กวาดอันอยู่หน้าเฮือนนั่น อัน <laughs> โอ้ยยางมาแต่นส่งน้องคิรินกับมากับพอดีมาเอาพี่สะใภ้กับมา กวาดอันอยู่หน้าเฮือนนั่นมีกล้วยคือกันได้ค่ะ เรื่องของกล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วยเนาะค่ะ ผักหวานบ้านยายต้อยก็มีเด้อค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านเด้อผักหวานเด้อบ้านเด้อจ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้า มีกล้วยคือกันได้ค่ะ เรื่องของกล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วยเนาะค่ะ น้องคิรินมาจอดนี่ น้องคิรินมาจอดนี่ นี่ก็จะเป็น อะไร แล้วน้องเพิ่นอันเอาอันรถ ดูค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดูยายต้อยพามาเบิ่งกล้วยอันเครือใหญ่ ต้มใหญ่สองเครือเพื่อนๆเบิ่งดู เพื่อนยายต้อยก็มี นี่ก็จะเป็น อะไร มาเอาไปแกงเด้อทมแต่ยอดค่ะเอาอยู่นี่ก็มีหลงมีดอกไม้สวยๆ นี่กล้วยคือกันได้ค่ะ เรื่องของกล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วยเนาะค่ะ มาเอาไปแกงเด้อทมแต่ยอดค่ะ เอาอยู่นี่ก็มีหลงมีดอกไม้สวยๆ เบิ่งท้องฟ้าเด้อค่ะเพื่อนๆเบิ่งท้องฟ้าเด้อค่ะ มันหกเนาะผีเพิ่นผ้าฟืนนะนะก็ไม่ได้สกปรกไปเดี๋ยวมันอัน อันนั้นเนาะเศษฟืนก็ตัวคนนั้นเรามาหาอันนั้นอยู่ผีอันที่เศษน้อยๆนี่เอาน้องคิรินมาจอดนี่ แจงจ้างปางอยู่ค่ะ แจงจ้างปางอยู่ค่ะ งามอยู่บ่ค่ะเพื่อนๆงามอยู่บ่ดอกไม้นี่ เชิญชมก็มีค่ะ เชิญชมก็มีค่ะ เพื่อนๆเมืองจีนเหมือนอยู่บ่คะหรือหรือหรือว่าเจดีย์เจ็ดสันหรือเป็นอย่างเนาะยายต้อยก็ลืมแล้วเนาะค่ะ คือแล้ว คือแล้วมีตกดอกฝนมื้อนี้ค่ะแต่ว่าหน้าเฮือนนั้นของยายต้อยก็ยังมีน้ำมันขังเชอะแชะอยู่ค่ะมีน้ำขัง ยายต้อยก็พามาเบิ่งบรรยากาศอัน รอบๆเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันเฮือนยายต้อยค่ะมีกล้วยคือกันได้ค่ะ เรื่องของกล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วยเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็น อะไร ผักหวานบ้านยายต้อยก็มีเด้อค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านเด้อผักหวานเด้อบ้านเด้อจ้ะ ดูค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดูยายต้อยพามาเบิ่งกล้วยอันเครือใหญ่ ต้มใหญ่สองเครือเพื่อนๆเบิ่งดู เพื่อนยายต้อยก็มี ยายต้อยก็พามาเบิ่งบรรยากาศอัน รอบๆเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันเฮือนยายต้อยค่ะ แจงจ้างปางอยู่ค่ะ งามอยู่บ่ค่ะเพื่อนๆงามอยู่บ่ดอกไม้นี่ เชิญชมก็มีค่ะ เชิญชมก็มีค่ะเพื่อนๆ เอาน้องเพิ่นอันเอาอันรถน้องคิรินมาจอดนี่ ดูค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดูยายต้อยพามาเบิ่งกล้วยอันเครือใหญ่ ต้มใหญ่สองเครือเพื่อนๆเบิ่งดู เพื่อนยายต้อยก็มีมาเอาไปแกงเด้อทมแต่ยอดค่ะ เอาอยู่นี่ก็มีหลงมีดอกไม้สวยๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็น อะไร น้องคิรินมาจอดนี่ ผักหวานบ้านยายต้อยก็มีเด้อค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านเด้อผักหวานเด้อบ้านเด้อจ้ะ ยายต้อยก็พามาเบิ่งอันบรรยากาศอัน รอบๆเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันเฮือนยายต้อยค่ะมาเอาไปแกงเด้อทมแต่ยอดค่ะ เอาอยู่นี่ก็มีหลงมีดอกไม้